เพราะมันคือพื้นฐานในการทำงานที่จะเชื่อม กับ ดีไซเนอร์คนเดียวนะคะไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ เพราะคุณต้อง communicate กับคนอื่น technician ช่าง หรือว่าต่างๆ นานาเพื่อให้เกิดความสำเร็จตรงนี้ด้วย ถ้าคุณไม่มี backup ในเรื่องของ technical knowledge คุณก็ไม่สามารถกลับไปสู่การพัฒนา product ได้ มันมันกลับไปกลับมานะคะทั้ง technical กับมันเหมือนซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ทั้งสองอย่างคุณต้องเรียนรู้พร้อม ๆ กัน แล้วมันมันมันถึงจะ work นะคะทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์มัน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  work นะคะเพราะฉะนั้นพูดได้คำเดียวว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเลย แม้ไม่รู้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ
คุณชเลค่ะ
ก็ขอบคุณคุณลี่มากนะครับ <laughs> ที่ช่วยอธิบายที่ตอบคำถามนะฮะคุณ ผมคิดว่า เหมือนกันนะฮะจริงๆคือไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วก็ เราก็รู้พวกผมก็ยอมรับอยู่แล้วว่าการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือ ไม่ค่อยถูกทางเท่าไหร่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เป็นไม่หมายถึงว่าอาจารย์ คือไม่ได้ต้องบางทีกระทบการศึกษาที่ต้องมองหน้าอาจารย์นิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นความบกพร่องของของบุคลากรแต่เป็นเรื่อง ปัญหาระดับนโยบายไม่ได้มีการสอนก็เหมือนกับน้องเขาพูดเองสอนมาทางด้านศิลปกรรมหัตถกรรมสุดท้ายเนี่ยเข้าโรงงานคือเราเริ่มต้นจากเหมือนกับไม่รู้อะไรเลย แต่อย่างน้อยสุดเราก็ มีความชอบใช่ไหมฮะถึงไปเรียน ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คนที่ชอบทาง textile คนที่จับผ้าผ้าแล้วมีความรู้สึกกับมันได้เนี่ยนะฮะตรงนั้นคือทุนที่ใช้ไม่หมด แต่สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือต้องพร้อมที่จะ เรียนรู้ต้องบอกกับตัวเองว่า เราจะต้องฝึกเราต้องหัดเราต้อง ต้องพยายามกับตัวเองให้ได้ เวลาเข้าไปอยู่ในโรงงานหรือเข้าไปในบริษัทเนี่ยนะฮะที่ทำงานทางด้าน textile นะครับมันก็คงจะต้อง ต้องมีอีกหลายอย่างที่ต้อง ต้องไปเรียนรู้ต้องไปฝึกต้องไปพยายามนะครับ ขอเพียงอย่างเดียวว่าอย่าท้อแท้กับมันหรือขอเพียงอย่างเดียวว่าเมื่อเรียนรู้เป็นนิดหน่อยแล้วเนี่ยนะครับก็คิดจะโบยบินเนี่ยนะฮะ อย่าอย่าคิดอย่างนั้น อยู่ให้รู้จริงๆอยู่จนกว่าตัวเองจะเป็นดีไซเนอร์ที่ประสบความสำเร็จทำอย่างไรให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้ได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับน้องๆดีไซเนอร์ทุกคนผมเชื่อว่าท่านผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะพร้อมที่ให้โอกาส ทุกคนเลยจริงๆแล้วโรงงานทุกวันนี้เนี่ย เราก็เองก็อยู่ในสภาพย่ำแย่เหมือนกันที่ไม่มีที่ขาดแคลนดีไซเนอร์นะฮะเพราะฉะนั้นน้องที่เคยหลับในห้องเรียนเนี่ยเรื่องเล็ก นะครับ เคยแอบหลับในห้องเรียนเนี่ยมาเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า มันก็ว่าไปแล้วทุกวันนี้ควรจะบอกว่าเรามีความรู้สึก กับน้องๆทั้งหลายเนี่ยนะฮะเหมือนลูกเหมือนหลาน เหมือนความรู้สึกว่า กลับมาเหอะนะครับ อย่าไป อะไรนะเกะกะเกเรอยู่ข้างนอก หรือว่าไปนอกเลยกลับมาบ้านเถอะนะครับ แล้วมาร่วมกันทำงานให้ดี นะครับ เหมือนกับพ่อที่อยากบอกลูกที่ spoil ไปแล้วว่า กลับมาเหอะ พร้อมที่จะให้อภัยทุกอย่าง เรามาเริ่มต้นกันใหม่
ค่ะ ค่ะนะคะ ก็อันนี้ขอเสริมนิดนึงว่าเห็นดีไซเนอร์ทำงานกับผู้ประกอบการแล้วเนี่ยอยากบอกดีไซเนอร์ว่า ไม่ต้องหนีไปคือ มีอะไรต้องคุยกัน คือบางทีดีไซเนอร์เนี่ยจะปิดโทรศัพท์เลยหนีไปเลยไม่ยอมมีปัญหาอะไรไม่บอกผู้ประกอบการแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจเขานิดนึงว่าผู้ประกอบการเขามีธุรกิจที่เขาต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะถ้าเราทำไม่ทันอันนี้ยังทำไม่ได้ต้องยกหูนี่บอกขอบอกล่วงหน้าเลยก่อนที่ทำงานด้วยกันคือยกหูบอกเลยตอนนี้มีปัญหาอย่างนี้ค่ะคิดไม่ออกทำไม่ได้อันนี้ต้องเลื่อนไปก่อนคือทุกคนเนี่ยจะได้ช่วยกันแต่ว่าถ้าเราตัดช่องน้อยไปแต่พอตัวเราก็หลบไปเลยของเราปิดโทรศัพท์หนีหายไปอันเนี้ยคนที่เดือดร้อนก็คือผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องเห็นใจเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะก็คือการสื่อสารที่ดี communicate เนี่ยจะช่วยให้การทำงานเนี่ยมันราบรื่นไปได้แล้วก็จริงๆแล้วทุกๆท่านพร้อมจะช่วยใช่ไหมผู้ประกอบการเนี่ยต้องอยากให้ธุรกิจตัวเองเนี่ยอยู่รอดได้เพราะนั้นต้องช่วยอยู่แล้วว่ามันมันเกิดปัญหาอะไรในส่วนของดีไซน์นะคะเพราะฉะนั้นก็คำทุกๆคำที่วิทยากรทั้งสามท่านเนี่ยนะคะช่วยบอกมาคิดว่าเป็นประโยชน์กับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ดีไซเนอร์มากๆเลยนะคะก็ขอ ขอขอบพระคุณวิทยากรทั้งสามท่านนะคะขอทุกคนช่วยตบมือ